สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนจ้า มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคนขับรถใหม่เนาะพี่น้อง คนเก่าน่ะออกไปแล้ว ที่ว่าน้ำเคยนั่งรถกับลาวเนาะ ไปรับมาดาม แล้วก็ไปส่งมาดาม ไปส่งนายหั้นแหละพี่น้อง ออกไปแล้วเนาะ เพราะว่าพี่ลาวหั้นหยุดงานบ่อยพี่น้องเอ้ย หยุดงานบ่อยแล้วก็นายก็เลยบ่มักหั้นนะ เพิ่นก็เลยให้ออกเนาะ ลาวหยุดงานบ่อยพี่น้องเอ้ย บัดเจ้านายบัดจ่ายเป็นเดือนหั้นนะ เจ้านายก็เลยบ่มักเนาะ เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ประมาณ 3 ปีพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ประมาณ 3 ปีเนาะ นายเพิ่นบ่มักที่พี่ชายลาวหยุดงานบ่อยพี่น้อง ขนาดว่านายบ่อยู่เนาะเป็นเดือน นายบ่อยู่เป็นเดือนเนาะพี่น้อง เจ้านายก็ส่งไปให้เฮ็ดงานกับเลขา ก็หยุดบ่อยพี่น้อง เดือนหนึ่งเฮ็ดงานประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถามว่าลาวขับรถดีบ่ ก็ขับรถดีอยู่ นิสัยก็ดีอยู่ แต่ว่าเจ้านายเพิ่นบ่มักเนาะพี่น้อง ขนาดเจ้านายกำลังกลับมา กลับมาแต่ไต้หวันนะ มาเฮ็ดงาน 2 มื้อพี่น้อง มื้อที่ 3 ว่าเจ็บท้องหยุด ก็เลย
รายงานข่าวบอกใคร
ใช่ ไม่ใช่ หนูพูดลง YouTube แล้วก็พอดีเจ้านายเพิ่นก็เลยโทรหาคนงานเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาเฮ็ดงานอยู่นี่จักปีก็ลุง เคยทำงานที่นี่กี่ปีคะ
ตั้งแต่ปี 38
โอ้ เอาง่ายสั้นๆ เลย 30 ปีหรือว่า 20 ปี
เวลานี้ปี 65
ก็หลายปีอยู่นะ เดี๋ยวน้ำสิ
ปี 38
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ลุงลาวก็เฮ็ดงานอยู่นี่หลายปีแล้วพี่น้อง แล้วบัดนี้เว้ากันไปกันมา เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเป็น FC น้องเม น้องเมสายทัวร์บ่ เมสาวลาวนี่แหละ ที่อยู่ทางปากเซนะพี่น้อง
27 ปี
27 ปีเนาะ ลุงลาวเฮ็ดงานอยู่นี่ 27 ปี ลาวออกไปแล้วค่ะ 4 ปี แล้วก็พี่ชายก็มาเฮ็ดแทนลาว แต่ว่าทีนี้พี่ชายออกไปแล้วเนาะพี่น้อง พอดีนายเพิ่นก็เลยโทรหาลาวค่ะ ให้มาเฮ็ดงานคือเก่า แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นเดือนเนาะลุงเนาะ
อาทิตย์ละสามครั้ง
บ่ได้เฮ็ดเป็นเดือนพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อ เงินเดือนเท่าไหร่ลุง เงินเดือนเท่าไหร่บอกมาแล้วนะ
เขาให้ 15,000
เงินเดือนนะให้ 15,000 พี่น้อง เว้ากันไปกันมาเนาะ ว่าเพิ่นหั้นติดตาม YouTube อยู่ทางลาวว่าซั่น ชื่ออันนั้น น้องเม น้องเม เพิ่นว่าเพิ่นมักเบิ่ง เดี๋ยวสิไปถามลาวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าลาวมักไผแหน่ที่เฮ็ด YouTube อยู่ทางลาว แล้วก็รู้จักไผแหน่เนาะพี่น้อง สบายดีลุง อันนี้ชื่อลุงหยังเนาะ
ลุงชูศิลป์
ลุงโพธิ์ศิลป์เด้อพี่น้อง
ชูศิลป์ ชูศิลป์
ชูศิลป์ ใช่ เป็น FC คนใดเกาะ เป็น FC คนใด
ไหน
อยู่ใน YouTube ก็มีเด้ลุง
อยู่ใน YouTube ก็มี
มักไผ
แต่ลุงเคยไอ้นี่
น้องเมย์ออนทัวร์อ๋อเอ๊ยไม่ใช่
เออเออ
เมย์ออนทัวร์เมย์ออนทัวร์แม่นล่ะแม่นบ่
อืม
ที่อยู่ทางปากเซนะ
อืมอ่ะ
รู้จัก เข้า YouTube ก็ได้เด้ลุง จะมักเบิ่งในเฟซบ่
ฮะ
ลุงสุสินเด้อพี่น้องเลาชื่อลุงสุสินอายุจักปีลุงจ๋า
60
60 00นี่
อืม
<laughs> เพิ่นนั่งเว้ากันไปกันมา ถามเรื่องอั่นอยู่ลาวพี่น้องเอ้ยถามว่าข้อยอยู่จังหวัดใดอยู่เมืองใดเคยนั่งรถไฟอยู่ลาวหรือยัง อยู่ทางประเทศใดจังหวัดใดมีอั่น
นี่รู้จักที่นี่ไหมลุงเคยไปเที่ยว
ที่ไหนคะที่ลาวเหรอคะ ไส ลาวบ่
อ่า
เออลาว
นั่งฟังเพลงที่เมืองลาว
อ๋ออันนี้หนูบ่เคยไปนานแล้วนะ
ปากเซ
อ๋อเบิ่งดู นี่ลุงเลาเคยไปพี่น้องไผรู้จักแหน่รุ่นข้อยบ่รู้เกิดบ่ทันบ่
ปากเซ
อ่าลุงเคยไปปากเซแล้วเหรอ ไปจักมื้อ
อืม เที่ยว
ไปกี่วัน ลุงไปจักวัน
นี่ไปเล่นที่ลาว
ไหนลุงไปเล่นหรือว่าไปเที่ยวไหนลุงอยู่ตรงไหน
นี่ อ่าเที่ยว
ในวงนี้เหรอที่ลุง
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมีคนลาว
อ๋อวงนี้ไปลงที่ลาวไปลงคอนเสิร์ตแล้วลุงก็ไปด้วย
เห็นไหมนี่คนลาวเต็มไปหมด
อ่ะฮะดูดูดูปิดปิดมันสิติดอันนั้นลุง พอแล้วไปเบิ่งน้องเมย์พู้น ลุงเลาก็มาเฮ็ดงานมื้อที่สามพี่น้องเอ้ยอาทิตย์หนึ่งได้มาสาม มื้อเนาะ มาเฮ็ดงานแทนพี่ชัยแล้ว ปกติเลาก็ขับแท็กซี่พี่น้องเอ้ยงานปกติแล้วเลาก็มีถ้าเลาบ่ได้มานี่เลาก็เฮ็ดงานอันนั้นงานของเลาเนาะขับแท็กซี่ เว้าภาษาอั่น สุรินทร์ให้ข้อยฟังแหน่
<laughs> โหบายเฮ้ยเลยโหบายเฮ้ยกินข้าวหรือยัง
โอ้ย ลุงเอามือเอาแมสออกอยู่ข้อยสิได้เห็นหน้าตาชัดๆข้อยสิถามเจ้าว่า เจ้าติดตามไผแหน่ที่เฮ็ด YouTube อยู่ทางลาวน่ะ ลุงสุชิน
หืม
ใช่เป็นไฟอันนี้ อันนี้คือ อ๋อน้องนี้คนนี้เหรอ มักเบิงคนนี้บ่
คนนี้ก็ดู
อ๋อคนนี้ก็ดูแล้วมักเบิงแบบ YouTube ลาวหั่นเด้พี่น้อง
นี่
อ๋อรู้รู้รู้
นี่
ลุงอะ
ครัวบ้านทุ่ง
อ๋อ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินแล้วก็ชอบดู
นักศึกษาสาวสวย
ชอบดูแล้วว่าพี่น้อง งามบ่สาวลาวคนนี้นะ
สวย
ก็สวยดิ
น่ารักนักเรียนเพราะว่า
แมนแมน
เวลาว่างมาช่วยแม่ขายของ
อ๋อ
นี่กำลังช่วยแม่ขายของ
อ๋อ
นี่
อือฮะ
เดี๋ยวดูเต็มเต็ม
รู้รู้รู้
เดี๋ยวนะ
เออ มักเบิ่ง YouTube อยู่ทางลาวพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> ก็ตอนนี้เขาก็ดังนะเขาสวยไงลุง
นั่งกินข้าวเฉยเลย
นั่งกินกับเพอ เออเขาก็น่ารักลุงชอบเพิ่นว่าเขาบ่จื่อชื่อน้ำแล้วก็ชื่อน้ำเด้
ฮะ
ชื่อน้ำคือกันเด้เพิ่น
เออ นี่พักเที่ยงมาช่วยมาขายของ
จ้ารู้แล้วจ้าลุงนั่งเลยจ้าชอบดู ดูช่องไหนอีก YouTube ก็เข้าไปได้เด้ลุงถ้าจะบ่เข้าไปทางเฟซนะ
อืม
ทาง YouTube บ่ได้ติดตามไผบ่
นี่เป็นไข้ก็เอาอันนี้ปิด
ใช่
เหรอทั้งหมดเหรอ
<laughs>
นี่อยู่ที่วังเวียงนะ
อ๋อจ้ะๆ สวยเนาะตอนนั้นอ่ะ เขาน่าจะประมาณ16 17นะลุง
15 16
15 16น้องเมย์ออนทัวร์ได้สะ
อืม
จะเข้าไปใน YouTube ก็ได้เด้ลุง
อืม
YouTube หรือว่าดูแต่ในเฟซบ่
ในเฟซไม่เคยดูใน YouTube
โอ
ดูแต่
้
ในเฟซธรรมชาติพอเจอปุ๊บก็ถูกใจก็กดปั๊บ
อ๋อส่วนหลายคน
YouTube มันเหมือนเขาตั้งใจจะมาอันนี้ไงก็เราไม่ค่อยได้ดู
อ๋อ YouTube บ่ได้ค่อยเบิ่งแล้วว่าพี่น้องเบิ่งแต่ในเฟซเนาะเบิ่งแบบพวก สาวลาวสาวเมย์ก็ไปสาวเมย์เลาก็เบิ่งในเฟซคือกันเนาะสาวเมย์ออนทัวร์น่ะ
เนี่ย ย่างปลาดุก
อันนี้คือครัวลุงเด่นอันเนี้ย ครัวลุงเด่นนี่เป็นคนไทยเด้
อืม ทางภาคเหนืออันนี้ทางภาคเหนือ
อืม ลุง ลุงสุ
อืม
เว้าภาษาสุรินทร์ให้ข้อยฟังแหน่ เว้าอิหยังก็ได้
อืม
ทักทายพี่น้องน่ะ
อืมเกิดอย่างนาเจียละออเลย
เจียงละออนั่ง
สุขสบายดีไหม
อ๋อ
สบายดีไหม
ทรงกะอะไรอะ <chuckles>
อืม
สุกะอะไรนะดู อะไรนะสุกะสุกเกอร์อะไรไม่รู้
สุขสบายดีบ่
อ๋อ เออวันนั้นอะเขาเรียกอะไรวะหนูดูนั้นน่ะอยู่คนนั้นน่ะ ที่เขาเป็นคน สุรินทร์เหลาน่ะ ซุงกระอะไรนะจวงกระบาอะไรโอ้ใช่ไหมหนูจำได้
มังกะลาบาพม่า
อ๋อ นี่แหละพี่น้องลุงแล้วก็เป็นคนเก่าเนาะได้กลับมาเฮ็ดงาน เวลาถ่ายรูปเลานี่เลาบ่เว้า เวลานั้นเลาถามข้อยหลายๆน่ะอยู่บ้านใดอยู่เมืองใดเลาว่า ตอนนี้ก็รอ เจ้านายออกไปข้างนอกอยู่เนาะพี่น้องรอ มาดาม อากาศนี่ร้อนพี่น้องเอ้ยร้อนแท้ร้อนว่าเด้อแดดเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างตอนนี้ก็นั่งอยู่ นี่แหละนั่งอยู่หน้าห้อง นั่งอยู่หน้าห้องรีดผ้าเนาะ นายบ่ทันออกจักโมงแล้วลุง
ไปแล้วมั้ง
จักโมงลุง จักโมงแล้ว
จะเที่ยงแล้ว
เอ้าไหนบอกว่าจะไป40
นี่แหละนี่แหละประมาณ
อ้าว นายสิไปตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเตรียมเปิดประตูก่อน พี่น้องเจ้านายได้ สั่งซื้อมาใหม่เนี่ยงามงามดอกไม้ กล้วยไม้เนาะสวยงาม บ่ฮู้ราคาเด้อพี่น้องประมาณ2-3พันพู้นบ่จักเนาะ เพราะว่าถังใหญ่เดะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านเราฝนตกอยู่พี้บ่ตกเลย แดด ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเด้อพี่น้องเวลาก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ รอมาดามอยู่ พี่น้องจ๋ากำลังหัดน้ำต้นไม้แล้วเนาะ กำลังหัดน้ำต้นไม้แล้วพี่น้องเอ้ย พอดีมีของสิให้พี่น้องเบิ่ง อยู่หน้าห้องพี่น้องตอนนี้นะ ฝนบ่ตกพี่น้องอยู่พี้นะ อยู่บ้านเฮาได้ยินข่าวว่าฝนตกเนาะ เทิงฝนตก เทิงลง เทิงลมเนาะพี่น้อง อยู่ไทยน่ะบ่ตกพี่น้อง อยู่เมืองทองนะ คองอยู่ มีแต่แดด แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็เลยสิเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง ของขวัญที่เจ้านายเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ของฝากเนาะ ของฝากก็ได้ เอิ้นว่าของฝากก็ได้เนาะพี่น้อง ของฝากจากไต้หวัน เจ้านายเพิ่นให้ข้อยกับป้าเลื่อนพี่น้องเอ้ย คนละกล่อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่ามันคือหยัง ที่จริงนะเพิ่นก็ให้ตั้งแต่มื้อที่เพิ่นกลับมาแล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ได้เฮ็ดคลิปถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เลยมีเวลาก็เลยขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามีหยังแหน่ เป็นน้ำใจของเจ้านายพี่น้องเอ้ย น้ำก็ดีใจ ดีใจอยู่เนาะ ถึงแม้นว่ามันสิบ่หรูบ่หราหรือว่าบ่ใหญ่บ่หลวงปานใดก็อย่างเนาะ แต่ว่ามันเป็นน้ำใจของเพิ่นที่เพิ่นให้เนาะพี่น้อง น้ำก็ดีใจ เดี๋ยวน้ำสิเปิดเลยเนาะพี่น้องว่ามันคือหยัง แทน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  ทุกคน นี่ มันคือ นี่พี่น้อง มันคือสร้อยเนาะ <laughs> มันคือสร้อยพี่น้อง มันเป็นสร้อย สร้อยยกหั้นนะ เป็นรูปหัวใจเนาะ นี่ กาหัวใจ เพิ่นซื้อมาให้เนาะพี่น้อง ของฝากจากไต้หวันเด้อทุกคน ถ่ายรูปก่อน นี่ นี่เนาะพี่น้อง เวลาใส่กะประมาณนี้แหละ ฮ้อนอีหลีพี่น้องตอนนี้หั่น ฮ้อนแฮงอีหลีอลอเด้อ จักเป็นสายอิหยังเบิ่งเด้อ สายอิหยังมาลุงมานัวอยู่ สายหมองสายแม็กแน่ นี่พี่น้อง ข่อยบ่กล้าใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าอันมันคือเจ้หั้นนะพี่น้อง มันคือเจ้ ข่อยก็เลยบ่กล้าใส่ บ่กล้าใส่อยู่ในบ้าน แต่ว่าเวลาไปเที่ยวบ่แน่ใจคือกันว่าสิใส่หรือบ่ อันนั้น ได้กับปลาละเส้น ป้าเลือดเพิ่นก็ได้ เป็นรูปอีหยังดอก รูปดอกไม้ แต่ว่าข่อยเป็นรูปหัวใจเนาะพี่น้อง งามบ่ งามคือคนบ่ หรือว่าสวยงามกว่าคนเนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นทางหลังนี่ ได้คนละเส้นเนาะพี่น้องกับป้าเลือด งามบ่ เวลาเฮาถอดเฮาก็ ตอนนี้หั้นเจ้านายลาวออกไปตั้งแต่เที่ยงพี่น้อง ทันละเข้ามาซ้ำ เวลากะ 5 โมงแลงเนาะพี่น้อง นี่ โอเคเนาะพี่น้อง เป็นหยกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยกนะ ทางหลังนี่ ทางหน้า โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กะน้ำกะสิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เพราะว่าย้านเจ้านายเพิ่นกลับมา เดี๋ยวสิแล่นไปเปิดประตูเพิ่นบ่ทัน สำหรับคลิปนี้น้ำกะสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิป เบิ่งคลิป บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ บางคลิปเนาะพี่น้องเนาะ กะสิมีน้องสาวเพิ่นถ่ายลงแหน่ แล้วกะน้ำกะสิถ่ายลงเนาะพี่น้อง กะอย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปกะ เอ้ย น้ำกะสิพยายามเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายพี่น้อง